ค่ะตอนนี้นะคะอาจารย์สมจิตนะคะ ก็กำลังจุดธูปเสี่ยงทายนะคะ ขอองค์หลวงปู่สวงนะคะ ที่บ้านตระมูง นะคะ
อรหันตานันจะสัพพโส ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะโสทิภวันตุติ ผมไปปัว ธรณีซ้อมเดิมชื่อสระระบอโจลเองเป็นซอเจียพดานเจกอันซ้อมมกกะพวงตรองผงเอมมันเตียเจียใจเมื่อเราไม่เจียผลเตือนโห ปันปันปันสาธุสาចាស់ទុំរាល់គ្នាជួយសង្គមបាយស្រីនៃពុទ្ធរដ្ឋតែចងប្រកាសបំពេញใจสู้1 2 3 4 5 6 7 ប្រជាត1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19គ្រប់ពេញភ្លឹងធរណីសោមដើមជ្រៅស្រស់របស់ចូលឯងតោកងយាស្រាគងខ្លាំងតោគៀបឡើងតោជាសពៀនកន្សែងសចកស្រីមាត់មានអ្វីជាបន្ទាត់អូបាញ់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 ហើយបាញ់បាញ់បាញ់
สู่ขวัญ เรียกขวัญหลวงปู่ ที่ท่านอยู่นานนานจะเรียกขวัญท่านที ก็ เดี๋ยวใช้ไมค์เลย
ใช้ไมค์เสียงได้ดัง
โอ้ที่ทางอีสานเนาะทางชาวบ้านเราก็ เรียกว่า เรียกขวัญสู่ขวัญ ดวงชาวบ้าน ก็อยากจะให้หลวงปู่เสริมบารมีให้ ก็เลยให้พ่อแกมาช่วยเรียกขวัญให้หน่อยนะแล้วก็จะมี หลายหลายท่านที่จะมาในวันนี้มาช่วยมาเสริมดวงครับให้หลวงปู่เสริมดวงให้ท่านก็ตามนิมิตนะครับที่ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะให้รางวัลที่หนึ่ง <laughs> รางวัลที่หนึ่งไม่รู้จะตกถึงใครสงสัยจะไปเอาก่อนเลยเนี่ย <laughs> ครับแต่ขวัญทุกๆท่านทุกๆคนครับที่มาในวันนี้ครับซึ่งครับให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีทุกอย่างเปิดทรัพย์เปิดโชคและเปิดการงานเปิดทุกอย่างนะครับให้อยู่เย็นเป็นสุขครับทุกอย่างเลยครับดูครับว่าหลวงปู่จะให้อะไรก็กำลังจะ โอ้โห สวยสวยครับ
ตัวไหนอาจารย์บอกมาก่อน
ครับ ก็ ตัวแรกก็ จะเป็นสี่ครับ เป็นสี่แล้ว แล้วก็ตัวที่สองก็กำลัง แวบแวบแวมแวมคล้ายๆเลขแปด
แบบแบบ
ครับแวบแวมแวมได้ครึ่งหนึ่งแล้วโอ้วันนี้หลวงปู่จะให้โชคนะให้โชคก็รีบไป
48นะคะมาแล้วเด้อนะคะท่านผู้ชมนะ
หาได้ก่อน
จุดธูปเสียงทายกับ
แต่ก็อย่าลืมนะ
คุณ
ขาจะจอเด้อ ครับเนี่ยหลวงปู่กำลังกินนมกิน โอ้อาหารการกินเยอะเมื่อคืนนี่กบขวดนึง เปิดฝาเฉยๆครับเปิดฝาแล้วก็จะเสี่ยงดวงดูว่า เต็มมาโฮตุเบิร์กถวายหลวงปู่เลยครับนี่เนี่ย เลขอะไรเนาะเนี่ย โอ้ยอ่านไม่ค่อยออกเออนี่172โอ้172โอ้แดงจึงคืนเลย <laughs> สำหรับพิมพ์ไว้ด่วน นั่นนะเหมือนกับเลขพิมพ์เลยครับ 172ครับฝา M100
ฝาเครื่องดื่ม 172เลขธูป48 นะคะ
ถวายหลวงปู่เด้อกับเด้อดีเด้อ อันแรกคือเลข4อันสองคือเลข8อันสุดท้ายคือเลข1 481 184 481โอ้กลับไปกลับหนึ่งแน่นอนหนึ่งแน่นอน
ค่ะทำพิธีเรียกขวัญให้กับองค์หลวงปู่สวงนะคะก็จุด ธูปแล้วก็เปิดฝาเครื่องดื่ม172ธูป481นะคะ481เด้อนะคะเลขธูปนะคะแล้วก็ฝาเครื่องดื่มก็172นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะทางแฟนเพจแล้วก็ทาง YouTube นะคะ วันนี้นะคะที่บ้านตระมงนะคะที่กระท่อมหลวงปู่สวงนะคะในวันนี้ ก็จะมีอาจารย์นะคะที่ใส่ชุดขาวนะคะ มาทำพิธีเรียกขวัญนะคะ ให้กับหลวงปู่สวงนะคะท่านผู้ชมนะคะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมติ ปริตวานเมตังสเมตาปะทันตาวิคิตาจิตตาปริตังพนันตุ จันตเลเกวิมาเน ทิเประเตจกาเมตโรวนากาเนเคหวัตุมิเกเตตาตัมมะสวนกโล อายัมปะทันตา ชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉายามิสัพพะธัมมาปฏิวันทามิตังอิสีสิตเวสะมาอาโออาติกาโมคลังตรีเทเจ้าไว้แล้วจึงพระธัมมังคุณังสังฆังเจ้าขออัญเชิญเทพยดาทั้งหลายทั่วพื้นปัตตภีดลคุณพระราศีทั้ง108ตนมนาสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือกล่าวเหนือพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายข้าพเจ้าขอเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปาก ข้าพเจ้าขอเชิญพระแม่พญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสองบานข้าพเจ้าขอเชิญพระครูบาที่ใหญ่อันเลิศล้ำคุณครูอยู่ในถ้ำจงมาช่วยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าพุทธังสิทธิมหาสิทธิธัมมังสิทธิมหาสิทธิสังฆังสิทธิมหาสิทธิองค์ครูเทวะนามามิข้าพเจ้าขอเทพมนต์กลกตาครูนะโมกอขอ และโกกาครูอักขระขอมไทยจนจบหมด ที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนศึกษามา ข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณครูบาที่ยายทั้งหลายนั้นเชิญมาชุมนุมประชุมกัน ณ สถานอันเป็นมงคลที่ดาของพรหมถวายจะนี้เทอญ อธิษฐานปารมีสัมปันโน อธิษฐานอุปปารมีสัมปันโน อะหัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ อายุวัฑฒโก พลวัฑฒโก สิริวัฑฒโก ยสวัฑ นันทิวัฑฒโน เอวัง ภวัง วิชโย โหหิ ชยัสสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปทักขิเณ อภิเสเก สัพพพุทธา เตเจียบารมี ฤทธิเจษฎา เตเจียเกียรติถา จำเริญปวดไพร อายุ วัณณัง สุขัง พลัง สิทธิชัย ภวันตุเม ธัมเม เฉลียวไตร เที่ยงเทพภพไตร จำเริญสารตัว พระพุทธรักษา พระธรณี พระสงฆ์สารตัว พระอินทรสาย พระนารายณ์บวร พระอินทร์ออยปัว พระพรหมออยใจ เทพดาออยโชค พิเศษแหลงทุกข์แหลงอำพ้นภัย แสงพรหมออยปัว บวรเคลียไทร บังอาจหล่อไพร อเนียงเลียตา จำเริญบารมี จำเริญฤทธิ จำเริญสุขา ออยยศสมบัติ เจริญกระดัดซอซา ออยเลียบออยใจ ออยอายุยืนเกียรติรอย ยืงบอยเฮาสับจอก มูลหมวกกลุ่มหอย แต่งกันเพลชื่อตักแต่งสารเพอ ទទួលរងនៅ សែងគេកំបោ រងនាគមាស្ថាន អោយអញតែងហៅ យ៉ាងឲ្យកំណោរំល អូយ មកយូគូនីបាម៉ា ពុទ្ធាទិគុណង វន្ធាហង្ ខ្ញុំព្រះករុណាអូនកាយ ถวายวันเทีย จัดเจตยาองค์สวง ត្រឡប់វិលវិញមកយើ ត្រាទីស្ថានលំនៅយើងហង ជុំមេជុំបាជុំមេតិកា បងចម្រើនសត្វពោ រៀបអបផ្លែឈើ សារពើចំណោ មានចេកអំពៅមកហង អ្នកនាងកំដរតោ ចូលក្នុងព្រៃជ្រៅ សារវត្តគង្គាដអរិយអង្គសួង ត្រឡប់វិលវិញមកយើ ត្រាទីស្ថានលំនៅយើងអ ស្ថានលំនៅយើងអ។